สิเฮ็ดมุมนั่งใหม่จ้ะ มันน้อยโพด มันนั่งบ่หมดคน
สิพ่อบ่แปด
แตกบ่ละตัวแปดแผ่น ว่าว่า
เฮ็ดหม้องนั่งเล่นใหม่เด้อจ้ะ มันเตียงน้อยโพดก็เลยสิเอาแป้นมาใส่ให้มัน ใหญ่กว่าเก่า โคล่าแม่จะขุดหลุมแล้วนะโคล่า
โคล่า
ดูสิลูกปากจะอยู่ไหมเนี่ยออกแม่ นอนดีคักแท้ โคล่า มันบ่สะเทือนเลยบ่หำ
ไม่อะ
จังนอนเป็นหยังแม่เฮ็ดแล้วสิกันบักหลาจังมานอนออกซะกันแหน่ โคล่าเอ้ย โคล่าออกซะกันแหน่ลูกแม่สิขุดหลุมในเร็วลูกลูก ถมบ่ถมดินซะบ่
อยู่บ่ถมเดี๋ยวปกติตีเลยตัว
โอ้พ่อใหญ่นี่ก็เป็นบ้าเนาะ ถมซั่นตัว มันก็คือบ้าฮะ
มันสิยาก
หนได้หนตีไปโลด มันยากเวลาถม
ตีตะปูซื่อมันบ่ยากนี่
ไม่แข็งๆ
เอาออก
นี่หาของแตก
อืม แบกเอา อย่าฝ่าเอาถิ่มเพราะว่าท่อนนี้ไปประท่าได้ตัว ตัดตัวต่อก็ได้มันต่ออยู่กลางหั่น
ขวนค่ะ พี่ครับผม เอาสิ เอาไปพุ่น เออไปสลับ
มาพี่
พลิกข้างมา
ทางนั้นบ่มีคอยไผมาคอยนั่งดอกทาง
ลองลองก่อน <laughs> ลอง นี่ตีดีเลยตัวนี่นี่ ตีดีเลยตัว
ดีแล้ว สองดอกเหรอ
จะให้มัน หั่นนักเด้อ เอาตะปูมาตีบ่ ตะปูมาตีบ่แม่นแล้ว
ตะปูยังมีอีกอยู่ตัว แม่มึง
นั่งไปนั่งมาเดี๋ยวก็ สะอาดเองแหละ โอ้โห ฟาดจนงอนเลย นี่เอ้ยมาเลยลุกมา นี่คือตัวสาบ สาบมันหลายผืนอยู่เลย โอ้นิว นิว เย็นมาก โอ้ยเป็นนั่งดีแต่นายบ้าน ยังไม่น้ำเนี่ยบ่
ซ้ำนี่ละบ่เดี๋ยวซ้ำนี่ละ
กว้างแต่นายบ่
ละซ้ำนี่ละ
เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ห้องนั่งเล่นจ้ะ ไม่ได้สวยหรูหรอกจ้ะพอได้นั่ง พอได้นั่งได้นอนเล่นใต้ห่ม เย็นสบายจ้ะ
งาหาวบ่น้อย
บ่อึดเวียก
เอาสลองมองนั่งไม่เห็นบ่ซั่นน่ะได้นั่งเต็มดากว่าบัดนี้ ตะกี้ได้โยดากนั่งเอาเห็นบ่ <laughs> ทั้งนั่งทั้งนอนนี่
อืมเห็นบ่นอนเฮ็ด ประคองวืดวืดวืดลงไปก็ย่างไปหัด
อันนี้ก็นอน